I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ยืนยันเคเฟนตูรามต้องการย้ายซบลิเวอร์พูลและตอนนี้ซูเปอร์เอเย่นต์ก็เดินทางมาถึงฝรั่งเศสแล้วเพื่อเริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของลิเวอร์พูล อัปเดตข่าวดีกันแบบสุดๆนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลในวันนี้เกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีคำยืนยันออกมาว่าทางด้านของกองกลางรายนี้ได้แจ้งกับทางต้นสังกัดสโมสรนี้ด้วยตัวของเขาเองนะครับว่าต้องการที่ย้ายออกจากสโมสรในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลและการแสดงความชัดเจนของเคเฟนตูรามในครั้งนี้ก็ได้รับคำยืนยันที่ชัดเจนและมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อทางด้านของเอเย่นต์ส่วนตัวของคนนั้นก็ได้เดินทางมาถึงประเทศฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วเพื่อเปิดโต๊ะเจรจากับตัวแทนของลิเวอร์พูลเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ โดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านของราฟาเอล พิเมนตาซูเปอร์เอเย่นต์ชื่อดังที่มารับช่วงต่อสายงานนี้จากทางด้านของมิโนไลโอล่าซูเปอร์เอเย่นต์ชื่อดังที่เพิ่งเสียชีวิตลงไปก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพตัวของคนนั้นอยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่ของสโมสรนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยถือได้ว่าพิเมนตานั่นได้รับหน้าที่เป็นซูเปอร์เอเย่นต์ให้กับตระกูลตูรามมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยที่ลียองตูรามนะครับผู้เป็นพ่อยังค้าแข้งจนมาถึงยุคสมัยของลูกชายทั้งสองคนของเขาและการมาถึงของซูเปอร์เอเย่นต์ส่วนตัวของเคเฟนตูรามในครั้งนี้นั้นก็น่าทำให้เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั่นกำลังเข้าใกล้การคว้าตัวนักเตะรายนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสัปดาห์นี้ตัวแทนของลิเวอร์พูลนั้นมีนัดเจรจาพูดคุยกับเอเย่นต์ของมานูโกเน่และเคเฟนตูรามและณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ดังกล่าวนี้กำลังมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆโดยดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามนั้นถือได้ว่ามีความใกล้เคียงมากที่สุดและเชื่อได้ว่าจะมีการพบกันกับตัวแทนจากลิเวอร์พูลและเอเย่นต์ของนักเตะรายนี้จะทำให้สถานการณ์การย้ายทีมของเคเฟนตูรามนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและลิเวอร์พูลอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการย้ายทีมในครั้งนี้ภายในสุดสัปดาห์นี้เลยนะฮะโดยเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวมาว่าทางด้านของเคเฟนตูรามนั้นก็ได้แสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเขาต้องการย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลโดยตัวของคนนั้นก็ได้แจ้งกับทางสโมสรนี้ด้วยตัวของเขาเองว่าเขาต้องการที่ย้ายออกจากสโมสรนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยและเป้าหมายของเขานั้นก็คือการย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลและณตอนนี้ทางสโมสรนี้ก็ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังเตรียมที่จะตั้งราคาขายอย่างเป็นการในเร็วๆนี้แต่ทีนั้นทางสโมสรนี้ก็ยืนยันว่าไม่ใช่แค่สโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่มีโอกาส เพราะพวกเขานั้นจะขายนักเตะรายนี้ให้กับสโมสรที่ให้ราคาสูงที่สุดนะครับและณตอนนี้ก็มีหลายสโมสรเริ่มเข้ามาให้ความสนใจในตัวของเคเฟนตูรามและติดต่อมาที่สโมสรหลายทีมแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยด้านอิบราฮิมาโกนาเต้ก็เหมือนยืนยันนะครับว่าตัวเขาคนนั้นจะคอยเป็นพี่เลี้ยงนะฮะและเขาก็คิดกับเคเฟนตูรามเหมือนกับน้องชายแท้ๆนะฮะออกมาเป็นเอเย่นให้อีกแล้วนะฮะตอนนี้เคเฟนตูรามกับอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่แคมป์เก็บตัวทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ใกล้แล้วจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ใจลอยมาแล้วนะฮะเนื่องจากว่าอยากย้ายเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลเพื่ออยู่กับรุ่นพี่อิบราฮิมาโกนาเต้นั่นเองนะฮะสุดสัปดาห์นี้จับตาและรอลุ้นให้ดีๆนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยรอ Official แฟนหงอึ้งไปตามๆกันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวใกล้ปิดดีลนิโคโลบาเลล่านักเตะที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด สุดช็อกนะครับโอ้โหวันนี้เจอข่าวอึ้งไปตามๆกันเลย สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวว่าทีมของพวกเรานะฮะอาจจะกำลังได้รับข่าวร้ายดีๆการย้ายทีมของนิโคโลบาเลล่าสตาร์กองกลางทีมชาติอิตาลีของสโมสรอินเตอร์มิลานหลังมีรายงานล่าสุดออกว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรนิวคาสเซิลนั้นใกล้ที่จะปิดดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้เข้าไปทุกขณะแล้วและมีโอกาสสูงมากที่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะต้องกินแห้วกับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ตอนนั้นที่ก่อนหน้านี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองกลางรายนี้มาอย่างยาวนาน แต่สุดท้ายแล้วพวกเรานะครับกำลังถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดปัดหน้าคว้าตัวไปแบบหน้าตาเฉย โดยรายงานนี้มาจากเดอะเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษ ก็ได้ออกมาระบุข้อความที่ชัดเจนว่าณตอนนี้ทางสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นกำลังผลักดันอย่างหนักในการเจรจาการโอนย้ายของนิโคโลบาเลล่ากองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดและดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นก็ตอบรับข้อเสนอจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ของทางนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อว่านิโคโลบาเลล่ากำลังใกล้ที่จะเดินทางมาร่วมทีมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้ และลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้อยู่ณเวลานี้นั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ทางนิโคโลบาเลล่านั้นต้องการโดยทางเดอะเทเลกราฟยืนยันต่อไปนะครับว่าเมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรอินเตอร์มิลานก็ได้ตอบรับข้อเสนอจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์จากทางด้านสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยการย้ายทีมของนิโคโลบาเลล่าและนักเตะรายนี้กำลังเดินทางไปที่เซนต์เจมส์พาร์คในเร็วๆนี้ แต่สื่อหลายกระแสก็ตีข่าวสวนข่าวนี้ในทันทีว่าเป็นไปได้ด้วยเหรอที่ทางอินเตอร์มิลานจะขายนักเตะกองกลางที่ดีที่สุดของพวกเขาออกจากทีมไปในราคาที่สุดถูกเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะจากการประเมินดูแล้วดูเหมือนว่านิโคโลบาเลล่าน่าจะมีค่าตัวที่มากกว่า หกสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวแล้วทำไมจู่ๆอินเตอร์มิลานถึงลดราคาลงมาอย่างฮวบฮาบแบบนี้ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าชื่นชอบในฝีเท้าของกองกลางดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้เป็นอย่างมากและอยากที่จะได้ตัวมาร่วมทัพซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนิโคโลบาเรล่าเมื่ออย่างยาวนาน แต่ดีลการเจรจาของลิเวอร์พูลกับตัวของนักเตะรายนี้ก็ยังดำเนินไปได้ไม่ถึงไหนนะครับแต่จากข่าวล่าสุดที่ออกมาว่าทางสโมสรนิวคาสเซิลกำลังใกล้ที่จะปิดดีลนิโคโลบาเรล่านั้นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลต้องกลับมาคิดทบทวนกันแล้วนะครับว่าทำไมทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลนั้นถึงยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ ตอนทั้งที่ติดต่อกันตั้งแต่รายนี้มาอย่างยาวนาน แต่สุดท้ายทีมหงส์แดงอาจจะกำลังพลาดที่ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมใช่อย่างนั้นนะฮะ ลิเวอร์พูลตาลุกยืนยันไบเยิร์นมิวนิกต้องการขายเบนจามินปาวาร์ออกจากทีมโดยเร็วที่สุดสปอร์ตบิลนะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในเยอรมันก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะขายเบนจามินปาวาร์ออกจากทีมไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ตรงกับความต้องการของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเพราะทีมหงส์แดงนั้นก็ถูกกล่าวขวัญว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของกองหลังรายนี้เป็นอย่างมากและอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมแบบสุดๆและการออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวนี้จากทางด้านของสปอร์ตบิลนั้นก็เชื่อว่าจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเตรียมเดินหน้าไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แบบจริงจังในทันทีอย่างแน่นอน โดยทางสปอร์ตบิลนะครับยังยืนยันต่อไปว่านอกจากลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจเบนจามินปาวาร์เป็นอย่างมากในเวลานี้แล้วก็ยังมีสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนา เอซีมิลานและอินเตอร์มิลานต่างก็กำลังออกไล่ล่าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกตัดสินใจเร่งขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั้นก็เพราะว่าเบนจามินปาวาร์นั้นเหลือสัญญาค้างแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ซึ่งแน่นอนว่าทางไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ต้องการที่เสียกองหลังรายนี้ไปแบบฟรีๆอย่างแน่นอนดังนั้นการประกาศปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปในทันทีก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และก็ดูเหมือนว่าค่าตัวจำนวนสามสิบล้านปอนด์นั้นน่าจะทำให้ดีลกันในทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริงได้ไม่ยากนะครับแต่ที่นั้นนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของเจมส์เพียร์สสายข่าววงในชื่อดังจาก The Atlantic ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความสนใจที่จะคว้าตัวเบนจามินปาวาร์กองหลังของไบเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดตามที่สื่อหลายสำนักพยายามตีข่าวออกมาในช่วงก่อนหน้านี้และละว่าคำพูดของเจมส์เพียร์สณตอนนี้อาจจะไม่มีน้ำหนักเหมือนกับเมื่อครั้งในอดีตอีกต่อไปแล้วเพราะว่าใครก็ตามที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนั้นนักข่าวรายนี้ก็มักจะออกมาปฏิเสธข่าวอยู่เสมอแต่พอเมื่อความชัดเจนเริ่มปรากฏออกมาให้เห็นมากขึ้นทางด้านเจมส์เพียร์สถึงจะเริ่มเห็นดีเห็นงามกับดีลการย้ายทีมเหล่านั้นในภายหลังนะครับจนทำให้ตอนนี้ตัวของนั้นถูกลดระดับความน่าเชื่อถือลงมาเหลือเพียงแค่ระดับ tier สองเท่านั้นเอง ดังนั้นตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลของพวกเราจึงเทความสนใจไปที่สปอร์ตบิลมากกว่าเพราะยืนยันแล้วนะครับว่าไบเยิร์นมิวนิกต้องการขายเบนจามินปาวาร์ออกจากทีมเป็นที่แน่นอนแล้วและลิเวอร์พูลก็แสดงความสนใจในตัวของกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้เป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในดีลการย้ายทีมครั้งนี้ได้หรือไม่นั้นก็คงต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะฮะ ยังไม่พอฟานไดกระตุ้นลิเวอร์พูลครับเสริมแข้งชั้นนำเพิ่มความแข็งแกร่ง โดนใจแฟนหงส์เวอร์กิล ฟานไดค์ครับเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของลิเวอร์พูลกระตุ้นต้นกัดอยากให้เสริมทัพมากกว่านี้ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงสมัยนี้เพื่อโอกาสที่ได้กลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหลังซีซั่นที่ผ่านมาครับทีมต้องพบกับความล้มเหลวหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างมากเมื่อฤดูกาลล่าสุดโดยพวกเขาพลาดอันดับท็อปโฟร์และทำได้แค่ติดอันดับที่ห้าคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเท่านั้นและที่สำคัญทีมต้องเจอวิกฤตอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเกมรับที่เสียไปมากถึง สี่สิบเจ็ด ลูกมากกว่าเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่เสียไป ยี่สิบหก ลูกถึง ยี่สิบสี่ ประตูเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับลิเวอร์พูลยังมีคะแนนห่างจากแมนเชสเตอร์ทีมแชมป์ในลีกนะครับถึง ยี่สิบสอง คะแนนด้วยเหตุผลนี้ทำให้ฟานไดค์ต้องเรียกร้องสโมสรให้พยายามเซ็นแยกกับนักเตะชั้นนำเข้ามาเสริมทัพเพิ่มขึ้นหลังได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกมาร่วมสังกัดเพื่อนำทีมสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีในตลาดการซื้อขายนักเตะหวังว่าเราจะได้นักเตะที่มีคุณภาพชั้นยอดเพิ่มอีกสองคนแต่แน่นอนว่าเขาแม็กอลิสเตอร์เป็นหนึ่งในนักเตะที่เราหวังว่าเขาจะเข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับเราอีกสองปีต่อจากนี้ขณะเดียวกันฟันไดก็ยังได้กล่าวยกย่องแม็กอลิสเตอร์ว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากๆและเคยประทับฝีเท้ากันมาแล้วทั้งในระดับสโมสรและนำทีมชาติผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆแน่นอนว่าเราเคยสู้กับเขามาแล้วตั้งหลายครั้งรวมถึงตอนที่ทีมชาติฮอลแลนด์พบกับทีมชาติอาร์เจนตินาอีกด้วย ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญมากๆและนี่คือสิ่งที่เราต้องการเพื่อที่จะนำทีมกลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เราทุกคนต้องการอดีตแนวรับนักบุญซอนตันกล่าวระบุ ตูรามจะมาไหมเช็คเสื้อลิเวอร์พูลครับเบอร์ไหนยังว่างอยู่กันบ้าง เบอร์เสื้อที่ยังว่าง เปิดเบอร์เสื้อลิเวอร์พูลที่ยังว่างอยู่หลังอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้รับเสื้อหมายเลขสิบไปครอบครองแล้วและจะมีแข้งใหม่ตามมาอีกอย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพแล้วหนึ่งรายหลังไปซื้ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินามาจากไบรตันคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท นักเตะคนต่อไปที่หงส์แดงต้องการดึงตัวมาเสริมทัพก็คือเกฟเฟนตูรามมิดฟิลด์ของนีดหลังสมัยนี้ต้องเสียกองกลางออกไปเจอถึงแอนฟิลด์ตั้งหลายรายทั้งนาบีกาตาเจมมินเนอร์อเล็กออกเล็กเชมเลนและอาตูเมโลที่ส่งคืนอยู่ต้นก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศแล้วนะครับว่าแม็กอลิสเตอร์ได้สวมเสื้อหมายเลขสิบให้กับลิเวอร์พูลและถ้าเคเฟนตูรามย้ายมาร่วมทีมก็เหลือเบอร์ว่างให้ได้ใส่กันดังนี้ เบอร์เจ็ดหมายเลขที่ตำนานลูกใส่นะฮะอย่างเคนนี่เดกริดและเควินกีแกลนและก็มีหลุยส์โซเลสอีกด้วยเคยใช้มาแล้วก็ยังว่างอยู่หลังเจมส์มินเนอร์เจ้าของคนล่าสุดอำลาทีมไป เบอร์แปดนี่เป็นหนึ่งเบอร์ที่มีมนต์ขลังและเป็นเบอร์ตำนานของหงส์แดงหลังสตีเวนเจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมเคยใช้มาแล้วตั้งหลายปีและตอนนี้ก็ว่างลงหลังเกต้าอำลาซบทีมไวเดอร์เมนเรียบร้อย เบอร์เก้านี่คงเป็นหมายเลขเสื้อสำหรับกองหน้ามากกว่าหลังเคยตกเป็นของทั้งเอียนรัต ล็อบบี้ฟอลเลอร์และเฟอร์นันโดตอเรสมาแล้วก่อนที่เวลานี้จะกลับมาว่างอีกครั้งหลังเฟอร์มิโนอำลาทีมไป เบอร์สิบสองเบอร์นี้ไม่มีคนใช้ตั้งแต่ที่โจโกเมสสละไปใช้หมายเลขสองตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เบอร์สิบห้าหมายเลขนี้เปิดทางคนอื่นมาใช้งานหลังอเล็กออกเล็กเชมเลนนะครับเจ้าของคนล่าสุดย้ายออกจากทีมไปแล้วเช่นเดียวกัน เบอร์สิบหกเบอร์นี้ว่างตั้งแต่มาโกกูยิตย้ายไปอยู่กับเอสซีปาโต้เมื่อปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็เบอร์อื่นๆที่ว่างอยู่นะครับเช่นเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบเอ็ดเบอร์สามสิบสามเบอร์สามสิบสี่เบอร์สามสิบห้าเบอร์สามสิบหกเบอร์สามสิบเจ็ดเบอร์สามสิบแปดเบอร์สามสิบเก้าและเบอร์สี่สิบ ก็คิดว่าจะใส่เบอร์ไหนนะฮะเพื่อนๆสำหรับเกฟเฟนตูรามตอนนี้ใจลอยมาแล้วนะครับเหลือแค่ปิดดีลเท่านั้นแหละ ลาก่อนนะเจมยังเป็นทางการไบรตันเซ็นสัญญาเจมมินเนอร์หลังลาลิเวอร์พูลร่วมทัพอย่างเป็นทางการ Official โชคดีนะครับท่านรองเจมมิลเลอร์เซ็นสัญญาร่วมทัพไบรตันหนึ่งปีบวกกับออปชั่นเซ็นเพิ่มอีกหนึ่งปีเรียบร้อยแล้วหลังลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมานานถึงแปดปีพร้อมคว้าแชมป์กันได้หลายรายการ ไบรตันในวอลเบียนครับในสโมสรศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันคว้าตัวนะเจมมินเนอร์กองกลางมากประสบการณ์เข้ามายังถิ่น ดี เอ Max Stadium แบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพุธที่สิบสี่มิถุนายนมิดฟิลด์ในวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวอยู่กับหงส์แดงมานานถึงแปดปีตั้งแต่ย้ายมาจากแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบห้า และประสบความสำเร็จมากมายทั้งในแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกเจมส์มิลเนอร์ครับเซ็นสัญญากับสโมสรไบรตันเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะฮะพร้อมกับออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีและทำให้เจ้าตัวยังได้อยู่เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกต่อไปอีกด้วยโดยก่อนนี้ก็เคยค้าแข่งกับทั้งลีดยูไนเต็ดทีมแรกต่อมาเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาร์เซนอลวิลล่าแมนซิตี้และมาที่ลิเวอร์พูลและล่าสุดเป็นไบรตันขณะที่โรเบโตดาชาบี้นะครับกุนซือของนกนางนวลไบรตันกล่าวถึงลูกทีมคนใหม่ว่าโอ้ผมดีใจมากๆในการต้อนรับเจมส์มาอยู่กับเรากับทางไบรตันของผมเขาเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสุดๆสำหรับพวกเราผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยนำเราไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้เจมส์มิลเนอร์นะครับเป็นนักเตะที่ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกมากที่สุดอันดับที่สามนะครับจำนวนหกร้อยสิบเก้านัดโดยเป็นรองเพียงแค่แกเรตแบร์รี่หกร้อยห้าสิบสองนัดและไลออนกิกหกร้อยสามสิบสองนัดเท่านั้นนะครับโอ้โห ขอให้โชคดีนะฮะนะเจมส์มิลเนอร์จะคิดถึงคุณตลอดไป แมนยูลิเวอร์พูลก็ติดโผนะฮะสถานรับเดิมพันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษจัดอันดับทีมตัวเต็งขวาคิเลียนเอ็มบัปเป้ซัมเมอร์หน้า หลังจากบอลรับคะแนนที่ถูกกฎหมายชื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับได้ทำการจัดอันดับเจ็ดทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ชาวฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทัพในฤดูกาลหน้าหลังจากที่กลายเป็นข่าวฮือฮาอีกครั้งในอนาคตของซูเปอร์สตาร์ฉายาท่านประธานเป้ ของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงรายนี้อาจจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดอีกต่อไป ซึ่งข้อตกลงสัญญาฉบับปัจจุบันมีระยะเวลาจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นั่นทำให้หลายสื่อเชื่อว่าปารีสอาจต้องยอมจัดใจขาย ประธานเป้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยเพื่อที่จะไม่ได้เสียตัวไปแบบฟรีๆกลางปีหน้านั่นเองครับ ล่าสุดนะครับบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายของเมืองอังกฤษก็ได้จัดอันดับสโมสรที่มีลุ้นคว้าตัวดาวยิงเลือดน้ำหอมไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยประกอบไปด้วย อันดับที่หนึ่งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปโดยจะเพิ่มค่าเหนื่อยมหาศาลให้อันดับที่สองไปเรอัลมาดริดอันดับที่สามไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สี่ร่วมไปแมนเชสเตอร์อันดับที่สี่ร่วมไปนิวคาสเซิลอันดับที่ห้าร่วมไปลิเวอร์พูลอันดับที่ห้าร่วมไปไบเยิร์นมิวนิก เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกก็มีชื่อเข้ามาเอี่ยวในดีลที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ได้ด้วยความที่สถานะทางด้านการเงินค่อนข้างดีกว่าลีกอื่นๆณปัจจุบันนี้ขณะที่เรอัลมาดริดก็ยังคงเป็นทีมที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้มาโดยตลอดนะครับซึ่งดูว่าตัวนักเตะเองก็มีเป้าหมายในใจอยู่ที่สเปนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยค่าเหนื่อยมันสิบ่แพงแห้งบอกครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแบบนี้บ่ไหวครับกลับมาเมืองกันครับต่อไปเพิ่นสิไปอยู่ที่ใดเจใดพ่อแม่พี่น้องท่านประธานเป้ ของหงดีอยู่แล้วของหงดีอยู่แล้วนายใหญ่เปรสตันปลื้มยืมแรมซี่สำเร็จ และอันโรนะครับนายใหญ่ของเปรสตันนอร์ทเอนด์สโมสรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษดีใจที่สามารถคว้าตัวเควินแรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์มาจากลิเวอร์พูลได้สำเร็จด้วยการยืมตัวหนึ่งฤดูกาล แรมซี่ในวัย สิบเก้า ปีย้ายจากอเบอร์ดีนมาร่วมทัพหงแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าจนได้ลงเล่นแค่สองนัดเท่านั้น ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยดาวเตะรายนี้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้ากับเปรสตันนอร์ทเอนด์เป็นการชั่วคราวนะครับ ผมดีใจจริงๆที่พวกเราสามารถจัดการคว้าตัวคาวินมาได้ด้วยสัญญายืมตัว ระยะหนึ่งฤดูกาล นายใหญ่เปรสตันที่ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่สองในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่ผ่านมากล่าว เข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งที่พวกเรากำลังมองหาอยู่มันทำให้เรามีการแข่งขันที่ดีในฝั่งขวา แบรดฟอร์ดเองก็ทำผลงานที่วิเศษเช่นเดียวกันอยู่นะฮะมันทำให้เรามีทางเลือกในตอนนี้ด้วยพวกเรามีแบ็คขวาที่สามารถเล่นทั้งวิงแบ็คขวาได้ดีด้วย เห็นได้ที่ว่าลิเวอร์พูลลงทุนไปมากขนาดไหนเพื่อดึงแรมซี่มาจากอเบอร์ดีนนั้นพวกเรารู้ถึงคุณภาพที่เขามีอยู่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ